สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้คือมะขามเทศฝักสีชมพูนะครับ ออกดอกออกช่อมาได้ประมาณเดือนเศษแล้วตอนนี้ก็จะเริ่มมีฝักนะครับ นี่ครับ ฝักเขาจะหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมมองเห็นอยู่ก็รู้สึกจะเห็นอยู่4ฝัก ฝักใหญ่ๆนะครับ2ฝัก ฝักนี้ฝักหนึ่งแล้วก็ฝักเล็กๆตัวนี้ฝักหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตรงปลาย นี่ครับอีกหนึ่งฝัก ปีที่แล้วนี่ก็ได้กินอยู่4ฝักนะครับปีนี้ก็เพิ่งจะเริ่มเห็น4ฝัก ฝักอื่นๆก็ไม่แน่ใจจะมีตามมาหรือเปล่านะครับเพราะดอกเขายังเยอะอยู่เลย อายุของเขาตอนนี้ก็เกือบๆ3ปีแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ